สวัสดีครับผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ ที่ไปถามสูตรหวยนำลูกสาวเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ได้ เก้ากับห้าเนาะครับเนาะ มักตัวใดก็จับหาใส่เอาเก้ากับห้า มันมานำกันเนาะครับเนาะมันหามกันมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปถามเบิ่งว่าคิดได้ตัวใด เดี๋ยวไปรับไปชมกันเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ เดี๋ยวไปถามไปรับไปชมนำกัน
โอเคยังพ่อ ยังพ่อ
ว่างใด
โอเคนี่เป็นไง
ว่างใด
เสร็จแล้ว
เลขไหม
ฮะ
ว่างใดเฮ็ด ว่างละบ่
ถอยจะเอารองเท้า ถอย เอารองถอยเดี๋ยวถอยจะเอารอง
ว่างละบ่
หัวหนูนะหัวทิ่มเลย เอ้า อ่ะเธอบอกหอยตาดิ
หนู
เดี๋ยวบอกหอยตาก่อน
ตัวใดตัวใดงวดนี้
เยอะ
บอกหอยตาก่อน
วิ่ง
หอยออกอะไร
รถนั่น
หอยออกอะไรบอกตาก่อน
รถนั่น
รถนั่นว่าสัตว์พ่อ
อิหยัง มันว่า มันว่าหยัง
รถนี่เขาว่าเบิ้งรถนั่น
สิมาทายรถจังใดหกหกสามหยังอั่น
อ่ะเธอบอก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 หอยตาดิหอยออกอะไรครับ
รถนี่รถ
เออเขาบอกให้เบิ้งรถนี่เบิ้งนี่เบิ้งรถ
เบิ่งเบิ่งรถนี่ก็หกเก้าตัวน่ะ
เออมันมันมันหกสามหกเก้า
เออหกสามหกเก้า
เออเขาบอกว่าเบิ้งรถนี่เขาบอก เก่าซีมาใส่ต่อบัดนี้เนาะ บอกหวยตาบอกหวยตาครับซี
ได้ไหม
ยาครับบอกหวยตาก่อน ว่าจะเอาเลข
อ่า อันงวดนี้เฮ็ดละบ่
มัน เลข เลขวิ่งมันเลขเลขแปดกับเลขศูนย์ ตัวรองน่ะสาม
เด เด่นแปดเด่นศูนย์บ่
เออตัวรองสาม
เด่นแปดกับศูนย์ร่องสาม
ที่ส่งให้พ่อล่ะ
ไม่หยุด
เออ บาดนี้จับคู่เด้
จับคู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจับคู่บอกพ่อเดี๋ยวเด้อ จับ จับคู่จับคู่ให้แล้ว จับคู่
จับคู่ให้นำตัว จับคู่สิหาใส่จั่งใด
แต่ต้องค่อยมาก
คือมักตัวใดจับคู่ใส่เอาบ่
จับ เออพ่อเห็นปะ
หยุดหยุด
ตัวนี้แหละ
ใส่ยังพันได้เห็น
นี่
มีแปดมีศูนย์มีสามบ่
เออ
จับคู่กับ แปดเก้าศูนย์สอง
อ้าวมันจะเปิดแสง พ่อเห็นอยู่เป็นบ่
มันบ่เห็น
พี่อาร์ตอายุตาครับก่อน
จ๋า
จับแล้วหวยออกอะไร
อีไสละอัน อันสูตรเลขกันน่ะ
นี่ดี
หยุด หยุด
โอ้ยมันบ่เห็นบ่ต้องขยายดอก
บ่ได้ขยาย
โอ้โทรศัพท์มาขี้ลายแท้
โอ้แต่ขี้ลายทุกคนละพ่อ เปิดแสงให้เปิดอืม
หยุด หยุด
หนูไม่ได้เปิดแสงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายแป๊บหนึงเนาะครับท่านผู้ชม
เปิดแสงบอกกัน พ่อเห็นยัง
เออนี่เห็นแล้วนี่
เออ
มีแปดเก้ากับศูนย์สองกับสิบสาม สี่สี่สามหกสามแปดห้า
เออ อืม
เลขสามตัวก็มีหกศูนย์สองบ่
เออ อันนี้
กับหกสี่สอง
อันนี้มันอันนี้ตั้งอ้าวตัวเอ สอบตัวนี้หนูก็เลยเขียนลงไป
มึงมักตัวใด
ฮะ
มึงมักตัวใด
หนูมากดิหนูมากไอ้หกศูนย์สอง
ตัวเด่น อะอะตัวเด่นศูนย์สองกันบ่
เออหนูมากตัวนี้
จุดเนียง
ขั้นเลขวิ่งขั้นเลขวิ่งเด้ขั้นวิ่งวิ่งตัวใด
อยาก การนี่เลขวิ่งอ่ะมันมีแปดมีศูนย์ เลขวิ่งมีแปดมีศูนย์แหละ
โอ้แปดกับศูนย์ร่องสาม
เออ ไอ้ของหมดที่ไหน อย่าอย่าเล่น
อันงวดที่แล้วนี่อันงวดที่แล้วดิ งวดที่แล้วมัน
เอาหมดที่แล้ว
ทุดแล้วมัน
หมดที่แล้ว
เด่นเก้ากับ เด่นเก้ากับห้าบ่
บอกว่าเด่นเด่นหาก็เด่นเก้า
อืม
ก็แล้วแต่ที่จับใส่กันเอางวดที่แล้วหนูก็บอกพ่อแล้วดิ
เออ มันก็มานำกันเนาะ
แต่มามามาทั้งหมดข้างล่างดิหา
มา เออมา มานำกัน ข้างบนก็เก้าห้านี่
เออ บนก็เก้าหา
บาดนี้ว่า
ข้างล่างก็หนึ่งหา
บ่ได้
ไม่แม่เป่าครับ
บ่ได้
แม่เป่าคุยกับตาอยู่ บอกหวยตาก่อนเดี๋ยวตาจะ
อันงวด อันงวดนี้ก็งวดนี้ก็ งวดนี้ก็แปดกับศูนย์เนาะวิ่งได้เนาะวิ่งแปดกับศูนย์ได้
บอก
เนาะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
บอกไว้ตาครับก่อนเร็วๆตาครับต้องกินให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับถามแป๊บเดียวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเอาสมุดมาเขียนท่านผู้ชมเบิ่ง มันนั่น โทรศัพท์มันบ่ชัด ไปเอาสมุดมาไปเอาสมุดมาเขียน มันโทรศัพท์มันบ่ชัด
เดี๋ยวที่หนูส่งหนูก็ส่งไปพ่อละดิ ส่งไปพ่อละดิ แล้วเธอยินเสียงไก่ครับไหม
เขาอั่น บ้านนี้ไปเฮ็ดงานจักโมงบัดนี้
เขาหกโมงแลง
หกโมงแลงหุ่นปัด เฮ็ดกลางคืน
เขาคืน ไก่อีกสองสามมื้อก็ได้เขาเปลี่ยนไปเขาเว้น
เอาอันนี้
งวดที่แล้วอีแม่ได้เท่าไหร่พ่องวดที่แล้ว
โอ้ยได้ ห้าพัน ได้ห้าพัน
เดี๋ยวจะหาผ้า
อ่า
ถึงวันนี้เราไหม แล้วเราแต่แต่แต่ค่านี้มันกับไก่ได้พ่อ
ตัวใด ตัวใด
งวดงวด งวดที่แล้วมันจะอีหยังอะสามอันนี้แต่ของหนูมันเป็นหกซื่อ
อืม
งวดที่แล้วหนูก็ซื้ออยู่ เดี๋ยวอาเทบอกว่าขั้นนี้ขั้นนี้บอก
อืม
หาตาก่อน
นี่เนาะครับท่านผู้ชม สูตรหวยของลูกสาวอยู่สระแก้วเนาะครับเนาะ เด่น ตัวเด่นเนี่ยคือ คือแปดศูนย์ร่องสามเนาะครับเนาะ ท่านจับคู่ให้ แปดเก้าศูนย์สอง สิบสามสี่สาม หกสามแปดหาเนาะครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับ เด่นแปดก็มีแต่แปดเก้ากับแปดหาตัว กับศูนย์สอง เอาขั้นแม่นนั่นนั่นเด้
อะไรพ่อ
อันตัวอันอันตัวเด่นเด้อันที่อันนี่ไม่ก็มีมานี่อันตัวเด่นตัวใด
โอ้ สอบแปดกับศูนย์แต่คันเดียวเด็กหนูสามตัวหนูพัน หมายสามตัวแล้วแล้วแต่คนนี้จะว่าคันจะพ่อจะเอาจะพ่อแปดใส่ไปก็ได้เอาแปดศูนย์สองใส่ก็ได้
แปดแปดศูนย์สอง
หนูมักหนูมักเอเลขหนูมักแปดกว่านี้
อืมมักแปดนั่นบ่
มักแปด เป็นของหนูมาจากนี่แต่หนูบ่ได้
เอา เอาตัวเด่นมันที่
ขั้นหลาย
อะตัวเด่นมันที่บ่มานำกันคืองวดก่อนนั่นบ่
บ่ฮู้พ่อแต่ว่าที่เวลาเวลามันเฮ็ดน่ะถ้ามันมามันถ้ามันมาลางเที่ยก็มาทั้งบนทั้งล่างงวดก่อนที่มันทั้ง เข้ามันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
นี่แล้วงวดก่อนมันก็มันก็เข้าตัวเด่นเก้ากับห้าแหม
อืม
งวดนี้ที่บ่เข้าตัวเด่นตัวกันแปดศูนย์นี่บ่
ก็บ่รู้แล้วแต่พ่อมัก
อืม ผู้ใดมักตัว
แต่หนูคันละเอาอยู่แต่ว่าหนูคันละไปเอาอยู่อั่นโรงโรงงานอีกเพราะว่าหนูเฮ็ดงานน่ะ ปีก่อนน่ะเขาก็ให้ทุกงวด เอาอยู่ต้นโพธิ์อยู่โรงงาน
เอาอยู่ต้นโพติ
ต้นโพธิ์แต่ว่ามันเป็นต้นน้อยๆไปเอาไปเด็ดใบเขามา ก็มาก็มาลูบเบิ่งงวดที่แล้วเขาก็ให้แค่ห้าตัวเดียว งวดที่แล้วน่ะ แต่งวดนี้ ยังบ่ได้เบิ่งนึกว่าพ่อจะบ่โทรมาง่ายก็เลยยังบ่ได้ไปเบิ่งบ่ได้ไปขอเขา
ก็ไปขอมาเบิ่งได้ว่าคามันมันสิเข้ากันกับอันสูตรของมึงบ่นี่
เออก็จังก็ว่างวดที่แล้วนั่น
อืม
<coughs> เขาหนูก็เขียนใส่รถเก๋งเขาไว้เขาก็ว่าหนูเขาก็คิดว่าหนูถูก
อืม
เขียนไว้แต่หนูก็บ่เอา เขียนให้เขาใส่รถเก๋งเขาไว้ เก้าห้าตัวบักใหญ่เลยนี่คันละลบอยู่นะ
อันบ่อันอันบอกกับคนบอกกับคนอื่นติ
บอกแต่คนอื่นอยู่โรงงานหนูก็บอก
เจ้าของ เจ้าของได้จักบาทล่ะเจ้าของ
บ่ได้ <laughs>
คือว่าถือเก้าบาท
บอกแต่ผู้อื่นบ่ได้ บอกบอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่ามักก็มักเลขห้าแต่เขาเจ้าก็
อืม
คนโรงงานเขาเจ้าก็ซื้อสองสองเก้าห้าแต่เขาเจ้าบ่ตัดเลน
โอ้ อืมเรียนแต่เลขสามตัว
เพิ่นเล่นแต่สามตัวเพิ่นบ่ตัดเลน
อืม
เพิ่นบ่ตัดเลนสองตัว งวดที่แล้วมันซื้อสองเก้าห้า
บอกต่อคนอื่นเจ้าของบ่ซื้อตัวนี้
บอกแต่คนอื่นเจ้าของบ่ค่อยบ่ซื้อ
คือบ่บ่ซื้อไว้ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทไว้
โอ้
อะอันบ่มักก็บ่มักก็ลองเบิ่งตัว
บ่แม่นบ่แม่นบ่มักพ่อเจ้าของเฮ็ดเจ้าของก็มัก ถ้ามี โอ้ย เลขมัก เจ้าก็ได้อยู่
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขลูกสาว อยู่สระแก้วเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าบ่เชื่อ
เขาคู่งวดเนาะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งข้างเลขวิ่งข้างเขาคู่งวดเนาะครับเนาะ ตัวเด่นนี่แปดกับศูนย์ร่องสาม จับคู่ให้กับแปดเก้าศูนย์สอง สิบสาม สี่สาม หกสาม กับแปดหาเนาะครับท่านผู้ชม ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เสียเสียงโศกเนาะครับเนาะผิดถูกบ่ว่ากันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยกุมารน้อย
นี่เนาะครับเนาะ
เอามา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สวัสดีครับ